สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไอ้บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูร้อยกิโลนะคะ กระสอบร้อยกิโล มันมันอาจจะต่อไม่ได้แล้วค่ะนะ น่าจะขาดแล้ว <laughs> คุณลูกค้าค่ะขออนุญาตไปเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นล็อตวาซาบิของเรานะคะ เน้นเป็นงานท่อนล่าง เมื่อเช้านี่เป็นเสื้อยืดคุณผู้ชายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับช่วงบ่ายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มากับกางเกงสามส่วนคุณผู้หญิงนะใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ใส่แบบลำลอง ใส่เล่นใส่เที่ยวได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เป็นล็อตวาซาบิค่ะ ราคา เจ็ดพัน บาทกระสอบใหญ่ๆ แน่นๆ คุณลูกค้าค่ะร้อยกิโลนะจำนวนชิ้นเนี่ยขออนุญาตประมาณการ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ชิ้นค่ะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ ประมาณการค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยี่สิบ บาทนะจ๊ะ สิบเก้า บาท ยี่สิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูกันตัวแรกเป็นก๊อตค่ะ สามส่วนขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่าน แต่ถ้าเป็นแอลสูงพอดีพองาม ก็จะประมาณสามส่วนเกือบสี่ส่วนนะ คุณสามเกือบสี่ สามเกือบสี่ ขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่านแต่หลักๆไว้ก่อนแอลขออนุญาตประมาณการสามส่วน รวมผ้าตัวแรกเป็นคอตตอน ตัวต่อไปเป็นเหมือนเนื้อผ้าอ่าซิลค่ะ คุณลูกค้าขาลื่นๆนะใส่ทำงานใส่ลำลองได้หมดเลยขออนุญาตโชว์ป้ายสามส่วนนะคะ ตัวนี้จะเป็นมือหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวไลน์นี้ขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่เข้ามาแล้วอันดับแรกค่ะ คุณลูกค้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ อันดับสองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ อันดับสามคอมเมนต์เข้ามารัวๆอันดับสี่ก็กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ <laughs> ไปยังคะนะ
อยากออกกล้อง
อ๋ออย่ามามาไลฟ์ไป มาไลฟ์เร็วน้ำมาไลฟ์เร็วล่าสุดบอกอยากออกกล้องแล้วหนึ่ง
ก็จะเห็นหน้านะแบบๆข้างหลัง
สกอตค่ะก๊อตเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็นทั้งอ่าเอว free size เอวยางยืดเอวซิปเอวตะขอเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเอวกันนะคะเขาส่งคาไซส์นะคุณลูกค้าคะเป็นงานญี่ปุ่นของเรานะ เดี๋ยวเรามาดูแบรนด์กันนะจ๊ะขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงคุณพี่ด้านหลัง speed ด้วยนะจ๊ะเนื่องจากของเขาเป็นงานร้อยกิโลเป็นรวมผ้าตัวนี้เป็นโบอุ้ยน่ารักแท้ตัวนี้คุณลูกค้าค่ะอุ้ยสวยเลยอุ้ยน่ารักอันนี้แอบใส่ได้ไหมเนี่ยลองใส่ดูนะพี่ลองใส่แป๊บหนึ่งนะคะน้ำค่ะสามส่วนสามส่วนอู้พี่ใส่เป็นสี่เลยค่ะน้ำคือคือขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้า <laughs> น้ำค่ะ ขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่าน แต่หลักๆจะเป็นขาสามส่วนสี่ส่วนนะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะ คุณลูกค้าขาอ่ะประมาณตัวนี้จะเป็นเหมือนเนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งยืดได้นิดหน่อยนะ คุณลูกค้าค่ะ ประมาณนี้ก็มานะจ๊ะนะคะ Uniqlo ไหมเนี่ยน้ำ
แต่ว่าบางอันบางทีมองแบรนด์ไม่เห็นก็แม่
ใช่ไหมคะ อ่ะสไตล์แบบนี้ก็มาค่ะ ประมาณสี่ส่วนค่ะ เป็นซิปเป็นตะขอด้านหน้าแบบนี้ก็มาจ้า ค้าค้าปนปนกันไปนะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็แบรนด์ก็หลากหลายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์โซนงานญี่ปุ่นนะ แต่ราคาคุ้มมากร้อยกิโลกระสอบแน่นๆค่ะ ราคา เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ อย่ารอช้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นอีกหนึ่งรายการที่กางเกงเป็นที่นิยมสำหรับบ้านเรา แล้วก็ออกโทนสุภาพทำไมบอกว่าสุภาพ เพราะเขาขาสามส่วน ไม่สั้นไป ไม่ยาวไป ไม่ใช่ขายาว ไม่ใช่ขาสั้น ขาแฟชั่น ขาสามส่วน ขาสี่ส่วนค่ะ เนื้อผ้าคอตตอนค่ะ
แก๊ป
ยีนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะ เป็นเนื้อยีนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ส่วนมากไซส์ที่เจอก็ประมาณไซส์ M เยอะๆนิดนึงนะคะ จี ยู ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าป้ายเขาอาจจะโดนหนีบเดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงนะคะ จี ยู ค่ะ Uniqlo เป็นเนื้อยีน skinny ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของ Uniqlo จ้า Uniqlo ค่ะ สีดำ อันนี้น่าจะ Uniqlo นะคะนะโอ้ใช่ค่ะ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นยีน skinny สีดำค่ะอ่า Uniqlo ค่ะ เป็นยีนสีขาวค่ะ รวมผ้ารวมผ้า Uniqlo skinny สียีน ข้อดีของเนื้อยีน ยืดได้ เวลาใส่คุณลูกค้าค่ะ เข้ารูปเข้าทรงเข้าสรีระนะคะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะ Uniqlo ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยีนแบบเนื้อยีนเลยจะไม่ยืด อ่า ยีนฟิต อาร์ เอส เอส เอ็ม เอ็ม หมายถึงว่าคนไซส์ S ใส่ไซส์ S คนไซส์ M ใส่ไซส์ M จ้า
รวม
อ่า ตัวนี้จะเป็นเซตรวมผ้า ตัวนี้จะเป็นผ้าร่มค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าร่มแบบนี้ก็ได้ cotton จ้า cotton ค่ะ cotton ค่ะ cotton ออกแนวเป็นป่านค่ะ ตัวนี้เป็นเอว ด้านหลังเป็นเอว free size เอวยางยืด ด้านหน้าเป็นเอว fix เป็นซิปค่ะ คุณลูกค้าค่ะอาอย่ารอช้าค่ะร้อยกิโลคุณลูกค้าค่ะ ค่าขนส่งอยู่ประมาณการ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทนะคะ สนใจอย่ารอช้า F ได้ F กันเลยไม่ได้ขายเป็นตัวนะ คุณลูกค้าค่ะเราขายยกขายเหมานะจ๊ะ cotton ค่ะ ยีนค่ะ ยีนฟอกค่ะ เป็นเอวกระดุม เอว fix ด้านหน้าเป็นกระดุมเป็นซิป คุณลูกค้าค่ะสียีนฟอกไหมใหม่สะอาดมาก ตัวนี้เกรด A ด้วยนะ คุณลูกค้าค่ะต้นทุนประมาณการ สิบเก้า บาท ยี่สิบ บาทเท่านั้น สนใจอย่ารอช้าอ่ะ F ได้ F กันเลย คุณลูกค้าค่ะ หรืออยากเข้ามาดูก่อนก็ได้ บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันนะจ๊ะ ซาร่าลวดลายลายตรงกับเนื้อผ้า cotton ค่ะ ลายตรงนะ คุณลูกค้าค่ะลายตรงของเราอ่ะสวยๆกันเลยนะ Uniqlo ค่ะ ตัวนี้เป็นยีน skinny ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เอวยางยืดเอว free size ตัวนี้น่าจะ เอส เอ็ม ใส่ได้ เอส เอ็ม ใส่ได้นะคะ จี ยู ค่ะ ยีน ยีนฟิต S ต้อง เอส เอ็ม ต้อง M จ้า ลวดลายมาเลย ตัวนี้ Uniqlo ค่ะไอขออนุญาตโชว์ตรงแบรนด์ตรงกระดุมแล้วกันค่ะ เป็นลวดลายวินเทจเหมือนลายฮาวายมาเลยจ้ะคุณลูกค้าค่ะ ความยาวนะ คุณลูกค้าค่ะ ความยาวสามส่วน สามส่วนประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ท่าน อ่า ถ้าพี่ตีสมมติว่าร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบของพี่ตีก็จะอาจจะเป็นขาเตอะขึ้นมา คุณลูกค้าค่ะขาเติบขึ้นมานะแต่ถ้าอ่าเหมือนนางสูงไม่มากเกินไปก็จะเป็นขายาวแบบนี้แต่ของแอลแบบนี้พี่ตีตรงนี้ขึ้นอยู่กับความสูง
น้ำสูงร้อยเจ็ดสิบน้ำเป็นขาสั้น
น้ำน้ำประมาณอย่างนี้ <laughs> ความยาวขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ท่านแต่หมวดนี้เขาเป็นกางเกงสามส่วนคุณผู้หญิง งานญี่ปุ่นค่ะรวมผ้าค่ะ
Uniqlo
Uniqlo สียีนเข้มมากเป็น skinny ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็น skinny นะคะ Uniqlo ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นกางเกงยีน skinny ค่ะ ตัวนี้จะเป็น cotton โอ้โห แบบนี้ก็ได้ สุภาพเรียบร้อยจริงไม่สั้นไป ไม่ยาวไปออกโทนเรียบร้อยกลุ่มแม่บ้านได้วัยรุ่นได้วัยทำงานได้ใส่ไปวัดไปวาได้ใส่เล่นเที่ยวได้หมดคุณลูกค้าค่ะนะคะใส่ปีนคงปีนเขาได้หมดนะเป็นรวมผ้าคุณลูกค้าค่ะอย่ารอช้าค่ะกลุ่มแม่บ้านที่ขายแฟชั่นคุณผู้หญิงอย่าพลาดกับหมวดนี้กับรายการนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งรายการค่ะคุณลูกค้าค่ะที่อยากนำเสนอตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะด้านหน้าเป็นเอว fix ด้านหลังเป็นเอวยางยืดกระแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ fast fashion แบรนด์ Uniqlo จ้า
Back number
back number อุ้ยตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้า silk เบาบางและเป็นก๊อตค่ะคุณลูกค้าค่ะ back
เอ็ม เค
number เอ็ม เค ค่ะ เอ็ม เค ค่ะตัวนี้เป็นของ เอ็ม เค เป็นเนื้อผ้า cotton ค่ะความยาวของขาเอาง่ายๆคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นสามส่วนก็จะเลยเข่าเลยเข่าลงไปเนาะเป็นเลยเข่านะตัวนี้นะสวยๆกันเลย เอ็ม เค จ้า สวยๆกันเลยไลฟ์นี้ขออนุญาตยาวๆไปนะคะคุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดค่ะคุณลูกค้าค่ะบริษัทบัคของเรามีไลฟ์สดทุกวันเช้าบ่ายค่ะคุณลูกค้าค่ะเรื่องเวลาอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ cotton สีสวยค่ะคุณพี่ค่ะได้หมดเลยด้านหลังของแอลค่ะน้ำหนักร้อยกิโลสนใจกระสอบนี้พิมพ์คำว่า F หรือ ซี เอฟ ได้เลยหรือจะเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้คุณลูกค้าค่ะจะชอบกระสอบนี้ก็ F ได้ดูค่ะได้ทั้งหมดนี้เลยนะจ๊ะสีฟ้าสีสวยค่ะกระแบรนด์ Uniqlo เป็นเนื้อผ้า cotton ค่ะตัวนี้ Uniqlo นะคุณลูกค้าค่ะสีฟ้าสีสวยวิไหมใหม่ ใหม่สะอาดมากแต่ถ้าเป็นเนื้อผ้า cotton ต้องเอาไปซักเอาไปรีดผ้าจะใหม่จะเงา นะถ้าอย่างนี้ยับมากนะคุณลูกค้าค่ะ ยับมากทำราคาไม่ค่อยได้นะสำหรับแบบนี้นะคุณลูกค้าต้องเอาไปรีด
ซาร่า
พอรีดขึ้นมาผ้าจะใหม่จะเงาไปต่อที่ซาร่าค่ะเป็นลวดลายฮาวายค่ะซาร่าตัวนี้ลวดลายฮาวายสวยเลยเป็นลายดอกค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆนะเซตนี้ขออนุญาตเซตรวมนะจ๊ะไปเร็วนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ขออนุญาตเร็วๆนิดนึงอ้ายขอโทษค่ะคุณขออนุญาตหมุนหน้าหมุนหลัง อ่าเนื้อยีนค่ะคุณลูกค้าค่ะอุ้ยตัวนี้สวย น้ำเป็นทรงตรง เกือบอ่าเป็นเป็นทรงคล้ายๆเกือบกับทรงกับ ทรงกระโปรงแต่เป็นทรงบอยก่อนคุณลูกค้าค่ะสวยๆค่ะ cotton ค่ะ
พี่คะคอมเมนต์มาบอกว่าช้าๆหน่อย
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ที่ตีกับนางสองท่าน นะไลฟ์บางไลฟ์นะคนขึ้นไม้แขวนก็แล้วแต่หมวดแล้วแต่ประเภทผ้าอันไหนที่จะเร็วจะช้าขออภัยคุณลูกค้าด้วยเนื่องจากคุณใส่ไม้แขวนนะคุณพี่นะ
คอมเมนต์มาแล้ว
อาจจะไม่ทันนะคะคุณพี่คะไปต่อรัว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 สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคุณลูกค้าค่ะกลุ่มแม่แม่กลุ่มพ่อพ่อที่อยากขายนะคะเอารายการนี้ได้เลยค่ะกับกางเกงสามส่วนคุณผู้หญิงค่ะงานญี่ปุ่นของเราแบรนด์แอลว่าเยอะ แบรนด์แอลว่าเยอะแต่ว่าบางทีโดนหนีบมาอ่าแบรนด์จะอยู่ด้านข้างอาจจะไม่เจอขออภัยคุณลูกค้าด้วยเท่าที่เจอก็จะเป็น Uniqlo นะคะน้ำเนาะ Uniqlo จะเยอะๆนิดนึง Uniqlo บ้าง นะคะ เอ็ม เค บ้าง จี ยู บ้างสำหรับงานญี่ปุ่นของเราหรือคุณลูกค้าที่ไหนที่อยากได้เป็นงานแบรนด์อ่า Uniqlo ล้วน อ่า จี ยู ล้วน เอช แอนด์ เอ็ม ล้วน Zara ล้วนเรามีแยกค่ะคุณลูกค้าค่ะแต่ตอนนี้จะเป็นงานรวม นะเป็นผ้าคอตตอนค่ะความยาวของขาค่ะสามส่วนก็ได้สี่ส่วนก็ได้ ไม่ใช่ขายาวขาอะไรเอ่ยที่ไม่ใช่สั้นกางเกงขาอะไรเอ่ยที่ไม่ใช่ขายาวแต่เป็นกางเกงสามส่วนสี่ส่วนนั่นเองคุณลูกค้าขาแยกเฉพาะกลุ่มนิดหนึ่งนะจ๊ะอุ้ยเนื้อยีนค่ะ คอตตอนค่ะ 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 คอตตอนค่ะรัวมากจ้าล่าสุดด้านหลังไม่ทันนะคะตัวนี้น่าจะเป็น Uniqlo Uniqlo สีขาวค่ะเป็นเนื้อ skinny ใหม่มากด้านหน้าด้านหลังค่ะขอคนไซส์เล็กนิดนึงค่ะประมาณไซส์ S ค่ะ Uniqlo ไซส์ S สีขาวค่ะคุณลูกค้าค่ะคอตตอนออกเกือบป่านนี่เป็นแนวผ้าคอตตอนผ้าป่านกันเลยทีเดียวความยาวของขาค่ะคุณลูกค้าค่ะนะประมาณนี้นะคะคอตตอนสวยๆค่ะ คอตตอนสวยๆค่ะ skinny สวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะแต่ skinny ตัวนี้เป็นของ Uniqlo สีอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่นะสำหรับ Uniqlo ตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะ Uniqlo ค่ะคอตตอนค่ะคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตทาบเรื่องขาอู้ เลยเข่าทาบลงไปเลยเข่าคือสามส่วนเลยไปนิดนึงขึ้นอยู่กับความสูง คุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าเลยเข่าปั๊บเป็นสามส่วนทันทีนะคะโอ้โหสีดำเรียบๆสีสันค้านะคุณลูกค้าค่ะมีตั้งแต่อ่าโทนสี earth earth minimal มินิใจสกอตลวดลายฮาวายปรับปนกันไป Uniqlo สีขาวค่ะคุณลูกค้าค่ะ Uniqlo สีขาวนะคะใหม่มาก ความยาวของขาอีกสักครั้งตัวนี้เกือบประมาณสี่ส่วนคุณลูกค้าค่ะสามสี่ส่วนเนาะปรับปนกันไปนะคะสำหรับเรื่องขานะจ๊ะเอวยางยืดเอวฟิกเอวกระดุมเอวตะขอปรับปนกันไปคุณพี่จ๋าอุ้ยคืองามแท้ตัวนี้ งามงามงาม งามเลย cotton ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็น cotton นะคะตัวนี้สวยเลยแบรนด์อะไรจ๊ะเนี่ย เขาโดนหนีบมา ขออนุญาตไปค่ะคุณพี่ นะ สวยๆกันเลย ราคา เจ็ดพัน บาท ได้ร้อยกิโล จำนวนชิ้น สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สิบเก้า บาท ยี่สิบ บาทเท่านั้น ยี่สิบ บาทลองขายดูนะ คุณลูกค้าขายลองคำนวณ คำนวณให้นะ คำนวณให้นิดนึงนะจ๊ะ ไอขออนุญาตไปเร็วนะ นะ เดี๋ยวคุณพี่เขาขึ้นไม้แขวนด้านหลัง คั่นโฆษณาสักครู่นะคะ เดี๋ยวลองคำนวณให้ดู ตัวนี้ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ตัว แอล เอาแค่ สามร้อย ตัว ห้าสิบ ตัวไม่ต้องเอา คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ต้นทุน ยี่สิบ บาท แอลลองขาย เจ็ดเก้า ทุกตัว เจ็ดเก้า คูณ สามร้อย กระสอบนี้จะได้ยอดอยู่ประมาณการ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ เจ็ดเก้า นะ คุณลูกค้าค่ะในที่เป็นแบรนด์ Uniqlo เป็นเนื้อ skinny นะ คุณลูกค้าจะขายตัวละ ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ ก็แล้วแต่คุณลูกค้า เพราะว่าเท่าที่เราดู Uniqlo ก็ปนมาเยอะเหมือนกัน อ่า สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ลบค่าขนส่ง หกร้อย ลบค่าสินค้า ลบค่าสินค้า อันนี้จะบาทก็คือค่ะ เจ็ดพัน ล่าสุดค่ะ <laughs> เจ็ดพัน กระสอบนี้จะได้กำไรอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท แอลหาคาขนส่งออกให้แล้วค่ะ แอลหาคา อ่า หาคาสินค้าออกให้แล้วค่ะ เอาซักรีดบ้าง สามพัน อ่า กระสอบนี้จะได้กำไรอยู่ หาค่าซักรีดออกให้ด้วย สามพัน กระสอบนี้จะได้กำไรอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท อันนี้แอลให้ เจ็ดสิบเก้า บาท สาม อ่า สามร้อย ตัวนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบางท่านนะ คัดแยก Uniqlo นะ ขายสักตัวละ ร้อยยี่สิบ บาท แอลเอาสัก ห้าสิบ ตัว อู้ คุณลูกค้าขา หกพัน แล้ว แยกประเภทขายได้ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาด แต่แนะนำนิดนึงค่ะ คุณลูกค้าขาอย่าได้ส่วนลดที่เพิ่มเติมนะ เอาให้อ่ะสามกระสอบได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท ได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ แนะนำนะคะ Uniqlo อุ้ยสียินเข้มมาก Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีเหลืองออกแนวเหลืองมัตตาดไหมคะตัวนี้ เหลืองเหลืองมัตตาดนิดหนึ่งนะจ๊ะ สีดำสีสวยค่ะ คุณลูกค้าขาดำแบบนี้ก็ได้ อุ้ยตัวนี้เป็นขาแฟชั่น ด้านล่างของเขาเป็นเหมือนแฟชั่นแบบนี้ค่ะ สวยๆเลยนะ ดำเงาดำแบบเลิศเลย แล้วก็เป็นเอว free size เอวอย่างยืดนะคะ เซตนี้ขออนุญาตรู้คั่นโฆษณารอ คุณพี่ด้านหลังขึ้นไม้แขวนให้นะคะ ทีนี้ไปแล้วนะ ดูไม่ทันยังไงแจ้งแอลเข้ามาได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวแอลใจดีนะคะ รีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไปแกว่เริ่มไหมแกว่มาแกว่เอารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ล่าสุดน้ำไปไหน น้ำ น้ำไปไหน น้ำ น้ำล่าสุดน้ำอยากออกกล้องแล้วหนึ่งนะ น้ำไปแล้วนะ น้ำ น้ำดูกล้อง น้ำอะไรแวบๆ อันนี้คือเลียวมาก เลียวๆกันเลย อย่ารอช้าคุณพี่ค่ะ กระสอบนี้เป็นกางเกงสามส่วนสี่ส่วน ราคา เจ็ดพัน บาทร้อยกิโลคุ้มเฮ้สุดคุ้มสุดประหยัดอะ สุดคุ้มสุดประหยัดอะต้นทุนเอาง่ายๆเอาราคาออกเลยแต่ต้นทุนของเขาคุณลูกค้าค่ะ สิบเก้าบาทยี่สิบบาทสิบเก้าบาทยี่สิบบาทสิบเก้าบาทยี่สิบบาทค่ะคุณพี่ขาใส่สวยกันเลยอันนี้มีเป็นแบรนด์ Uniqlo ปนเยอะนะเท่าที่แอลดูนะแต่ว่าขออนุญาตไปเร็วๆให้คุณลูกค้าดูจำนวนชิ้นที่เยอะๆนิดนึงนะจ๊ะตัวนี้เจาะเป็นแนวผ้าป่านค่ะ สวยเลยค่ะคุณพี่ดูค่ะ ผ้าป่านผ้า cotton ผ้าซิวเนื้อยีนนะคะประปนกันไปค่ะคุณพี่ค่ะรวมๆมาเลยนะจ๊ะ อย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะคุณพี่ F ได้ F กันเลยหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากขายเซ็ตกันหนาวช่วงนี้ขอแจ้งนิดนึงบริษัท BUC ของเรามีเซ็ตกันหนาวด้วยนะคะซื้อสิบกระสอบลดทุกกระสอบกันหนาวของเราจะมีตั้งแต่งานแบรนด์งานไม่แบรนด์หรือจะเป็นงานร้อยโลหรือจะเป็นงานแบบเอาไปลองเอาไป test เอาไป sample ก็มีถุงเล็กๆก็มีหรือคุณลูกค้าอยากเอาเป็นงานสี่สิบห้ากิโลก็มีนะสำหรับเรื่องกันหนาวของเราซื้อสิบกระสอบได้ทุกกระสอบนั่นเองเช็คราคาทักทายพูดคุยได้นะจ๊ะ โอ้โหมาเลยจ้าสวยๆกันเลยเด้อดูค่ะ ดูจ้า เนื้อยีนค่ะตัวนี้เป็น skinny Uniqlo ไหมเอ่ย อ่าตัวนี้เป็น skinny ค่ะคุณลูกค้าค่ะ สวยเลย cotton ค่ะแบบบางๆค่ะ cotton หนาค่ะ cotton ค่ะสวยๆกันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นรวมๆนะคะอันนี้ผ่านกันจักกันหน่อยไหมคะนี่
ค่ะ
ผ่านจักกันหน่อยไหมคะ ผ่านเล็กๆน้อยๆแต่น้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นเขาค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ
อ่า ลูกค้าสอบถามชุดเดรสเด็กกระสอบเท่าไหร่
คุณพี่คะเดทเด็กค่ะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะตอนนี้เป็นมีเป็นงานญี่ปุ่นค่ะคุณพี่ขานะเป็นงานญี่ปุ่นนะสำหรับเดทเด็กนะจ๊ะ อ่าคุณพี่สอบถามเข้ามาทักหาแอดมินได้นะหรือว่าอ่าเดี๋ยวให้แอดมินทักหาพี่เขาเนาะปกติต้องให้ให้ลูกค้าทักหาหรือว่า
ให้ลูกค้า ได้
ให้ลูกค้า inbox สอบถามได้ค่ะคุณพี่ค่ะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทซื้อสองกระสอบได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทซื้อสิบกระสอบมีราคาส่วนลดทุกกระสอบค่ะคุณพี่ค่ะสำหรับเด็กๆนะคะเป็นรหัส บี ยู สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก เจ ของเรานะจ๊ะ นี่คุณพี่ที่สอบถามเด็กๆเข้ามานะ อยู่หรือเปล่าคะคุณพี่ค่ะเด็กๆนะคะมีพร้อมจะส่งเลยนะจ๊ะคุณพี่เรามีเหรียญราคาส่งเลยเนาะคุณเนาะแต่ว่าเหลือไม่เยอะนะเด็กเด็กอะเหลือไม่เยอะแล้วจะหมดแล้วแต่ว่าเด็กเด็กก็มีเชิ้ตเด็กเดี๋ยวก็มา
ใช่
เด็กเรามีเด็กเด็กเรามีเชิ้ตเด็ก เรามีกันเปื้อนเด็ก เรามี อาเด็กงานแบรนด์ล้วนตู้เดอะเวิลด์แรก เรามีเด็กบางด้วยเรามีขาสั้นเด็กด้วย คุณลูกค้าขาเรามีขายาวอ่าอ่าขายาวรวมด้วย เรามีโอ้โหเยอะคุณพี่ค่ะสำหรับเด็กตอนนี้นะจ๊ะทักทายเข้ามาได้นะคะไม่แน่ใจว่าคุณพี่ที่สอบถามเข้ามาอยู่หรือเปล่าเด็กๆนะคะคุณพี่ขามีนะจ๊ะ อ่าโอ้โหไปต่อกันรัวๆค่ะคุณพี่น้ำกระสอบนี้เนี่ย
ช่วงนี้ไม่มีโปรหรือคะ
คุณพี่
มีต้องสอบถามด้วย
คุณพี่คะเดือนอ่าเด็กเดือนนี้ไม่มีโปรค่ะคุณพี่เราจะเป็นสองลูกลด หนึ่งพัน บาทนะคะได้เป็นสมาชิกนะคะคุณพี่เล่นอยู่แล้วค่ะอยู่แล้วเราจะมีเป็นเซตสิบกระสอบทักทายพูดคุยเช็คราคาได้นะคะคุณพี่ขาสำหรับรายการหมวดเดทเด็กนะคะไม่แน่ใจว่าดิวกับพนักงานขายท่านไหนอยู่หรือเปล่าอยากดูเป็นกระสอบนะเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายรูปให้ดูก่อนก็ได้คุณพี่ค่ะสวยเดทเด็กสวยๆเลยค่ะคุณพี่โทนสีแบบอ่าน่ารักมากนะคะสีสดใสมาเลยสำหรับเดทเด็กนะคะดิวกับพนักงานขายท่านไหนแจ้งน้องเขาได้เลยนะคุณพี่นะเดี๋ยวเขาถ่ายรูปกระสอบให้ดูนะคะสำหรับรายการหมวดเดทเด็กนะจ๊ะ อ่ารัวๆเลยจ้าอุ้ยป้ายห้อยป้ายห้อยมือหนึ่งจ้าคุณพี่ คอตตอนค่ะ คอตตอนค่ะ
ห้ามบ่นนะไม่ทัน
อ๋อโอเคค่ะน้ำค่ะไม่เมื่อกี้นี้เอาข้างหน้าข้างหลังอ๋อคอตตอนค่ะ ได้ ได้ค่ะน้ำแต่บัชนิกลับมาอีกแล้วเดี๋ยวนะอ่าคอตตอนค่ะนะ คอตตอนค่ะสวยๆกันเลยค่ะเนื้อผ้าซิลค่ะซิลออกเป็นแบบว่าสเปนเดสะดุ้งแต่ต้องรีดนะคุณลูกค้าค่ะแอลแนะนำให้เอาไปรีด
ส่งให้เหรอคะ
คุณพี่ขาส่งหมดเลยแต่ถ้ากรุงเทพส่งวันนี้ได้เลยแต่คุณพี่เลือกลาลามูฟนี่ลาลามูฟไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนของส่วนกรุงเทพนนทบุรี แล้วก็ไกลนครปฐม
สูตร
เพชรบุรีก็มีแล้วล่ะหมูนะ
อยุธยา
เคยส่งเพชรบุรี
ตอนนี้ทันสมัยแล้วนะคุณพี่ขาเพชรบุรีเราก็มีลาลามูฟแต่อาจจะค่าขนส่งแพงนิดนึง
อาจจะสูงนิดนึง
ไม่ใช่แค่เพชรพี่เคยไปไกลด้วย
ชลบุรี
ชลบุรี ชลบุรีระยอง อ่านครนายกไปหมดนะคุณพี่ขาลาลามูฟสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ของวันนี้นะคะเดี๋ยวเราเช็คราคาลาลามูฟให้แต่สำหรับคุณพี่ที่รอเป็นขนส่งก็ได้นะคะไม่รีบอาจจะเป็นแบบว่าอาจจะอยากได้ของประมาณ สองสาม วันเรามีเป็นของขนส่งเอกชนค่ะสี่สิบห้ากิโลค่ะคุณพี่ราคานะราคา แปดสิบถึงสามร้อยบาทนะจ๊ะคุณพี่
อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรจ๊ะคุณพี่ค่ะอุ้ยวอลกอมาให้คุณพี่แล้วเบิ่งเนี่ยเอาศูนย์ศูนย์หก เจ ให้หน่อยค่ะลูกหนึ่งด่วนค่ะด่วนจีพระรามสิบแปดค่ะเร็วค่ะเร็วเอาศูนย์ศูนย์หก เจ มาให้หน่อยคุณพี่จ๋าอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวแอลเอากระสอบมาให้ดูเลยแอลแอลจะไลฟ์พร้อมกับสองลูกเลยด่วนนิดนึงค่ะศูนย์ศูนย์หก เจ อยู่ซอยหนึ่งค่ะ อ่าศูนย์ศูนย์หก เจ นะคะลูกหนึ่งนะ คุณพี่ค่ะอย่าเพิ่งออกจากเดี๋ยวแอลดูให้ดูกระสอบเลยอยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งเหนือใต้ออกตกส่งมาเลยอยู่อีสานอยู่เหนืออยู่ภาคกลางอยู่ภาคตะวันตกอยู่ภาคตะวันออกอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราก็ส่งคุณพี่คะส่งหมดเลยนะคะส่งหมด
เดี๋ยว
พี่ตี
แป๊บเดียว
เผลอแป๊บเดียวขั้นโฆษณาสักครู่คุณพี่อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวแอลไปให้พนักงานเอากระสอบมาให้ดูนะจ๊ะขออนุญาตไปรายการนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ล่าสุด กล้วยเอาออกให้ทันนะ คันโฆษณามา ตัวนี้ราคา เจ็ดพัน บาทค่ะ เป็นกางเกงสามส่วนสี่ส่วนคุณผู้หญิงเป็นรสวาซาบิ อยากได้จำนวนชิ้นที่เยอะๆ อย่าลืมคิดถึงวาซาบิ คุณพี่ขา มาเลยจ้า มาเลยค่ะ มาเลยมาเลยมาเลยขออนุญาตตั้งตรงนี้นะจ๊ะอ่ะเอามาตั้งตรงนี้เลยค่ะ คุณพี่ขา คุณพี่อยู่หรือเปล่าจ้าคุณพี่ขาอยู่หรือเปล่า เอามาเลยจ้าคุณพี่ อ่าเอาขึ้นมาเลยค่ะ นี่เดทเด็กของเราเป็นป้ายนี้เป็นรหัสนี้จ้า อ่า คุณพี่ที่สอบถามเข้ามานะ เดทเด็กจะเป็นป้ายนี้เป็นรหัสนี้ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สองลูกลด หนึ่งพัน สิบกระสอบอยากรู้เรื่องราคาทักทายเช็คราคาได้ ถามก่อนก็ได้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ คุณลูกค้าค่ะบริษัทบ้านของเรายินดีบริการคุณลูกค้าทุกท่าน จะเป็นกระสอบนี้เลยหรือจะเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ ถ้าคุณพี่รับเป็นกระสอบใหม่ อ่าอยากเลือกกระสอบให้น้องเขาถ่ายรูปเลือกสักลูกสองสักรูปสองรูปก็ได้นะคะถ้าหาพนักงานขายด่วนๆแต่เอาอย่างแนะนำให้ซื้อสองลูกคุณพี่ขาได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเชิ้ตก็มาเนาะ เดี๋ยวเชิ้ตก็มาจะสิ้นเดือน เอาเดทไปด้วย เอาเดทไปด้วย เอาเชิ้ตไปด้วย เอาขาสั้นไปด้วย เอากันเปื้อนไปด้วย คุณลูกค้าขาหลากหลายนะ ของเด็กนะ คุณพี่อยู่หรือเปล่าจ้าคุณพี่ขา ถ้าอยู่ทักทายแอลนิดหนึ่งนะจ๊ะดูค่ะคุณพี่ รหัสนี้นะ อุ้ย Converse มีป้ายทะลุออกมา แล้วก็รหัสนี้ของเราเป็นเกรด A นะ คุณพี่ขาเป็นรวมผ้านะคะ เป็นแบบอ่าถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดเลยเจ้าหยงเจ้าหญิงน่ารักน่ารักมาหมดค่ะ ฟุ้งฟิง ฟุ้งฟิงรหัสนี้ค่ะคุณพี่ BUC ศูนย์ศูนย์หก เจ ค่ะ เป็นป้ายของบริษัทบัคของเรานะ รหัสนี้อยู่หรือเปล่าจ้าคุณพี่ขาที่สอบถามเด็กๆเข้ามานะจ๊ะเดี๋ยวจะตั้งไว้ข้างๆให้เนาะเผื่อคุณพี่เข้ามาแวบๆนะคะคุณพี่ขาอยากได้กระสอบนี้เอากระสอบนี้เลยก็ได้นะคะเราพร้อมจัดส่งให้คุณลูกค้าเลยนะคะกับรายการเด็ดเด็กของเรานะคะ คุณพี่มาไหมจ๊ะ อ่าคุณพี่ขากระสอบนี้นะเป็นประมาณนี้นะสี่สิบห้ากิโลนะจ๊ะคุณพี่ขาเกรด A เน้นย้ำที่เกรด A นะจ๊ะอู้ยขอบพระคุณค่ะ อ่าเอาเก็บมังเดิมได้ไอเด้อโอ้ เผลอแป๊บเดียวค่ะกล้วย อ่าเผลอแป๊บเดียว คุณพี่คะคุณพี่ที่สอบถามเกี่ยวกับเด็กเข้ามาอยากดูรายการอะไร แจ้งแอลมาได้ เดี๋ยวไลฟ์นี้นะคุณพี่อยากดูกระสอบอะไรเดี๋ยวเอาเอามาให้ดูนะคุณพี่นะแจ้งเข้ามาได้นะจ๊ะอุ้ยใจดีแท้ๆค่ะไปต่อค่ะกล้วย cotton ค่ะ รายการนี้เป็นสามส่วนรวมผ้า น้ำพี่ว่า cotton จะเยอะนิดนึงเนาะแต่ cotton ทำราคาได้เลยนะ คุณลูกค้าค่ะเนื้อผ้า cotton เป็นเนื้อผ้าที่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรานะคะใส่ง่ายใส่สบายแล้วเวลาขายขายได้ราคาดีด้วยสำหรับเนื้อ cotton หรือจะเป็น skinny ก็ได้ skinny หมายถึงว่าบางคนใส่อ่าอ่าถ้าเป็นคนแบบอวบนิดนึงอวบไม่อยากใส่ cotton หรือไม่มีเวลารีดแอลก็แนะนำเป็น skinny ตัวนี้จะเป็นงานรวมผ้าจบครบจบหมดทุก หมวดทุกรายการแอลว่าที่โอ้หันมาทีนึงหมดแล้วบ่ค่ะคุณพี่ที่กระสอบนี้เลยจ้าคุณพี่ค่ะแล้วก็ราคาคุ้มด้วย เจ็ดพัน บาทบ่คุ้มบ่รู้สิว่าจังไดคุณพี่ขา เจ็ดพัน บาทนะคะได้ร้อยกิโลไปเลยนะจ๊ะอุ้ยงาม งามอู้งามค่ะงาม งามจริงๆค่ะดูค่ะ คอตตอนสวยๆค่ะ สวยๆกันเลยจ้ะพรุ่งนี้เรามีไลฟ์สดด้วยนะคุณลูกค้าค่ะจะเป็นวันไหนๆเราก็มีไลฟ์สดจะเป็นสองช่วงนะคะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะจ๊ะฝากลูกค้าติดตามด้วยค่ะ
ฟิล่าตัวแรก
ตัวไหนจ๊ะ
ตัวนี้ค่ะตัวตัว
ตัวนี้ อ๋อฟิลล่าตัวนี้ฟิลล่าค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของฟิลล่าเป็นผ้าร่มนะคะเนื้อยีนค่ะ คอตตอนค่ะ คอตตอนค่ะ คอตตอนก็จะเป็นคอตตอนหนาคอตตอนบางนะคุณลูกค้าค่ะปรับปนกันไปนะจ๊ะ คุณพี่ที่สอบถามเดท เข้ามาอยู่หรือเปล่าจ๊ะคุณพี่คะอยากดูรายการเด็กหมวดอะไรอีกหรือเปล่าถ้ายังไม่มีแอลจะไปแล้วนะคุณพี่นะ คอตตอนค่ะ สวยๆกันเลยค่ะคุณพี่เนื้อยีนค่ะ แบรนด์เยอะอยู่นะแต่ว่าบางทีอาจจะดูแบรนด์ไม่ทั่วถึงยังไงต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะ บางทีเขาโดนแบบหนีบตรงเนี้ยแบรนด์ก็เลยหายไปหมดเลยเฮ้ยทำไมตัวนี้น่ารักจัง อะไรนะจ๊ะ อ๋อคุณพี่ขาคุณพี่คุณพี่เห็นกระสอบที่ที่แอลโชว์อยู่เนาะตัวเดทเด็กงานญี่ปุ่นค่ะคุณพี่ขา นะทักทายเข้ามาได้นะจ๊ะอุ้ยดูตัวนี้สวยค่ะสามส่วนออกทรงเป็นแบบขาแบบขาบานๆอ่ะคุณลูกค้าขาขาแฟชั่นประมาณนี้ค่ะ สวยๆกันเลย แล้วก็เดทเด็กอ่าตระกูลเด็กเราไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะคุณลูกค้าค่ะจะเป็นเด็กบางบริสุทธิ์เด็กเดทเด็กชดเด็กนะคะหรือจะเป็นการเปื้อนกันน้ำลายเด็กนะคุณลูกค้าค่ะทักทายเข้ามาได้นะจ๊ะ อันนี้ก็เซตสุดท้ายแล้วนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจอย่ารอช้าค่ะ ซี เอฟ ได้เลยจ้ะ F ได้ F เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านและก็คอมเมนต์ทุกท่านค่ะคุณลูกค้าค่ะนะอันนี้แอลก็รีวิวให้เป็นเพียงประมาณการด้านหลังของแอลค่ะคุณลูกค้าค่ะได้ทั้งหมดนี้เลย ถามว่าหยิบออกไปมีไหมไม่มีสลับก็ไม่มีเนื่องจากของเราเป็นรูปแบบบริษัทชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยพิมพ์คำว่า F หรือ ซี เอฟ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้ไม่ต่างกันทำไมบอกว่าไม่ต่างกันเพราะว่าเนื่องจากของเขาเป็นขาสามส่วนสี่ส่วนนั่นเองเป็นงานญี่ปุ่นลดวาซาบิกับต้นทุนสุดคุ้มสุดประหยัดสิบเก้าบาทยี่สิบบาทเท่านั้นสำหรับไลฟ์นี้นะจ๊ะแอลขอบคุณค่ะ